กลับมาสู่ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวพี่เอกพี่เอกครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ก็ดีกว่าครับพี่
อยากรู้
เออเดี๋ยวก็ได้รู้แล้วเดี๋ยวก็ได้รู้แล้วครับผมเชื่อว่าตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะพี่เอกนะครับผม
ครับ
คนไทยทั้งประเทศกำลังรอลุ้นผลคะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งอยู่นะครับกว่าจะมาเป็นการแข่งขันมันๆอย่างวันนี้ครับพวกเขาใช้เวลาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อฝึกฝนเป็นอย่างหนักเลยทีเดียวครับผมจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย สำหรับโจทย์เพลงป๊อปแดนซ์และป๊อปช้าก็สร้างความลำบากใจให้กับผู้เข้าแข่งขันหลายคนโดยเฉพาะโตโน่ที่ไม่ถนัดกับการเต้นในเพลงป๊อปแดนซ์เอาซะเลย
ก็สำหรับผมมันยากครับ
หนึ่งสองสามสี่คิดถึงชกมวย นอ
ความต้องการใครๆก็อยากเต้นออกมาท่าสวยคนชอบครับผมก็ว่ามัน ทำไมไม่พลิ้วผมก็ไม่เข้าใจครับผมก็ทำได้อย่างเดียวคือตั้งใจทำท่าให้มันได้ให้มันดูไม่ตลกจนเกินไป แล้วจะไปโดนคอมเมนต์อะไรก็ ค่อยว่ากัน
และสำหรับเพลงหญิงไทยเกดก็เลือกที่จะตีความเพลงนี้ให้กับคุณแม่ของเธอเพราะเธอบอกว่าเนื้อหาในเพลงนี้ตรงกับคุณแม่ของเธอเป็นอย่างมาก
ก็นั่งอ่านเนื้อเพลงมันก็คล้ายๆแม่หนูอะค่ะท่อนที่เป็น เอ หนึ่ง กับ เอ สอง อะค่ะเหมือนตัวแม่หนูมากกว่าค่ะ
เป็นคนที่อ่อนไหว กับเรื่องราวที่เข้ามา
แม่เป็นผู้หญิงที่แข็งแข็งแกร่งอะค่ะเลี้ยงเลี้ยงหนูกับพี่แก้มมาได้สองคนอย่างเงี้ยค่ะโดยที่แม่เพียงคนเดียวอะค่ะหนูก็เลยตีความเหมือนกับว่าบอกให้ทุกคนรู้ว่าที่หนูกำลังพูดอยู่นี้คือ ตัวตนของคุณแม่ค่ะ
แต่เป็นคนที่หัวใจ ข้างใน เข้มแข็ง
และสำหรับคะแนนสะสมกลางสัปดาห์ก็เป็นครั้งแรกที่กันต้องตกอยู่ในตำแหน่งสองอันดับสุดท้ายเขาจึงคาดหวังว่าจะใช้เพลงป๊อปช้าที่เขาถนัดมาเป็นการเรียกคะแนนคืน
เธอยังคงไม่ลืมเขา
มันเราอาจจะทำได้ดีทั้งสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ครับก็ต้องหวังอย่างหนึ่งว่าเอออย่างนี้ต้องต้องดีไว้ก่อนนะเงี้ยครับแบบเป็นกำลังใจให้เราไว้ก่อนเงี้ยครับเพราะว่าเพลงช้าก็ร้องเพลงแรกด้วย
เธอก็คงจะเลือกเขา ถ้าเขาจะกลับมาหา
รอดครับ <laughs> รอดนี่คือแบบว่า น่าจะ เอาคนดูอยู่ครับแต่ว่า รอดรอด ไปต่อไหมนี่ไม่ไม่แน่ใจครับ
และจากคำวิพากษ์วิจารณ์ของพี่ๆทั้งสามท่านที่มีต่อผลงานของฤทธิ์ในรอบเพลงลูกทุ่งว่าผลงานของเขาไม่สนุกเท่าที่ควรทำให้ฤทธิ์เกิดความเครียดต่อเนื่องมาจนถึงสัปดาห์นี้และจากแบบฝึกหัดในชั่วโมงการเรียนการแสดงก็ได้จี้ปมในใจของเขาจนทำให้เขาต้องเสียน้ำตา
เก้า
แปด คือทำยังไงก็ได้ให้เขารู้ว่าเราเหมือนดูถูกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หก
ยี่สิบห้า
สิบเก้า
เก้าสิบหก
คือใบหน้าตอนตอนที่ตรงนั้นคือใบหน้าเขาหัวเราะอย่างมีความสุขคือเขาไม่รู้ว่าฤทธิ์กำลังเจ็บอยู่มันเสาร์ใช่ป่ะครับคือทุกคนก็ได้พวงมาลัยของฤทธิ์ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าในพวงมาลัยของทุกคนก็มีเงินอย่างเงี้ยครับแต่คือวันนั้นฤทธิ์ฤทธิ์ไม่ได้แม้แต่บาทเดียวครับฤทธิ์ไม่ได้ว่าฤทธิ์อยากได้เงินได้อะไรนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้มาแต่ละวันอะไรเงี้ยครับมันเป็นเหมือนกำลังใจเงี้ยให้ครับเออก็คิดคิดข้างนอกคงแบบไม่สนใจเราแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
สี่สิบเก้า
โอเคพอ ขอบคุณครับ ไม่ต้องตอบอะไรทั้งนั้น
ตอนนี้คือพยายามมองเรื่องพวกนี้ให้มันเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยครับ เราควรจะคิดว่าเรามีเรามีเท่าที่มีทุกวันนี้เรามาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ย ก็ควรจะพอใจอะไรเงี้ยครับ
และในชั่วโมงการเรียนการแสดงนี้เองก็ทำให้เซนคิดถึงคุณแม่ของเขาขึ้นมา
ก็คือการสื่ออารมณ์ผ่านมือครับ ตอนที่จับมือก็นึกถึงแม่ครับสัมผัส เพราะปกติเซนจะจับมือแม่ครับแล้วก็แม่จะจะชอบลูบหัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เมื่อกี้ตอนที่เดินมาก็พยายามจะเออแบบสะบัดให้มันหลุด <laughs> คือให้มันหยุดคิดหยุดคิดอยู่ครับแต่มันก็ไม่หยุด
อย่าฝากความฝัน ให้ฉันคอยดูแล
คือเซนจะชอบจับมือเขาครับแล้วก็เขาจะชอบแบบลูบหัวเซน
นั่นคือเรื่องราวของพวกเขาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับและช่วงหน้าจากความพยายามทั้งหมดนี้เราจะมาดูกันว่าร้อยเสียงในห้องส่งจะให้คะแนนพวกเขากันเท่าไหร่พร้อมทราบพร้อมๆกันทั่วประเทศใน The Star ค้นฟ้าคว้าดาว